สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะครับกับ vagunniachannel ในเกม Spider-Man ของ PlayStation 1 นะครับผมโอเคก็ในภาคที่ผมเล่นนี้จะเป็นภาคที่เป็นเรียกว่าไงเป็นภาคแรกก่อนนะครับผมซึ่งเกมนี้จะมีทั้งหมด 2 ภาคนะครับผมโอเคเพื่อการเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ในส่วนตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากเพราะผมก็เพิ่งเริ่มมาเล่นนะครับผมโอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับ New Game มีโหมด Normal Easy Hard และข้างบน
Kid mode.
Kids Mode
Kid mode.
Kid Mode
Kid mode.
Kid Mode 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 <laughs> โอเค
Kid mode.
ก็เราก็เล่น normal ตามปกติแล้วนะฮะ
Technology is the light that will cut through the darkness.
นัก งานวิทยาศาสตร์ เอ็ก โปปี 2000 นะครับผม
When humanity conforms to a single truth, a truth based in technological progress and scientific method,
โอ้โห ผ่านมาตั้ง 16 ปีแล้วเนี่ย ไอ้นี่มันด็อกเตอร์ออกเตเวียสนี่ นา หรือที่ เรียกรู้จักอย่างหนึ่ง คือด็อกเตอร์ออโตพุสนั่นเองครับ
we will be unstoppable.
ที่เป็นตัวร้าย คู่
I, Dr. Otto Octavius, vow as a scientist and businessman that my duties to humankind will be fulfilled.
ตัวร้ายตัวฉกาจของ Spider-Man นั่นเอง
Thank you.
ขอบคุณ เย้ตบมือตบมือขอบคุณครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Yeah, nice words, Octavius.
นี่ครับ
If these executives knew you the way I do, I wonder if they'd be so quick to applaud.
ตัวเอกของเราปี เตอร์ปาร์เกอร์
Just keep shooting, Eddie.
ไอ้นี่มันน่าจะเป็นใน คนนักข่าวเหมือน
When J. Jonah Jameson sees these photos, my career is gonna be right back on track.
กันที่เป็นเวน อมครับผมจำ ชื่อไม่ได้เขาเรียกว่า ชื่อว่าอะไรนะ
Just backstage,
อ้าวเฮ้ยสไปเดอร์แมนจากไหนอ่ะนั่นมันปีเตอร์ไม่ใช่เหรออ้าวทีมอ้าวต่อย
Who dares?
ใครวะ
Face me, coward! Face a worthy foe. Spider-Man?
Spider-Man
Last time I checked, I was Spider-Man.
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวฉันถึงไปอยู่นู่นแล้วเนี่ยงง
Spider-Man?
ฮะ Spider-Man เหรอ
What's he doing?
โอ้มาทำอะไรที่นี่เนี่ ย
Gotta get into my costume and take out this imposter.
แล้วฉันต้องทำไงดีวะเนี่ย
Can't get free of this crowd.
เอาเจ้าไอ้นี่ก็ชนกู
I can't get a shot.
เฮ้ยไม่ ได้แล้ว
Jameson would pay any price to get this kind of dirt on Spider-Man.
มันต้อง ถ่ายแล้ว เจ้าอุ้ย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 
That was Eddie Brock.
Who the? He looked familiar, but whatever.
เอ็ดดี้บล็อกเหรอ
Stay focused, Brock.
ยังไงก็ตามฉันต้องถ่ายรูปก่อนแล้วนี่สองช็อตนี่นี่นี่
He's stealing Octavius's device. Oh no!
อุ้ยเ หมือนมองมาทางนี้
He sees me!
นี่แน่
My camera!
กล้องฉันไม่ต่อยแตกเลยนี่ไม่ใช่ตัวจริงนะฮะผมนี่ตัวปลอม
No! Ah, it's over. It's all over.
มันจบ แล้วมันจบแล้ว
I blew it again! Oh, I can hear Jameson's voice already.
มันทำ ลงอีกแล้วเหรอเนี่ย
Brock, you loser! If I had given a real photographer that job, I would finally have the evidence to send Spider-Man away forever!
ไอ้ขี้แพ้ อ๋อไอ้นี่ มันบก เดลี่บูเกิลนะครับ ผม
You're through, Brock!
จำชื่อไม่ได้แล้วเหมือน กันว่าไอ้
When I am done with you,
บกเดลี่บูเกิลมัน ชื่อว่าอะไร
you won't be able to get a job taking wedding pictures in
อ๋อ เครียดไมเกรนโดนด่าโดนด่าแน่นอน
I tried to fight it.
ตกงาน แน่
Got it!
นี่
Can't fight him anymore!
กลายเป็นเวนอมเลยครับ
Again, innocence falls prey to the evil of Spider-Man.
รู้สึกว่ามันจะเรียก ไบโอเทลิกป่ะนะ
Rest easy, Brock. Venom is here. And if it's the last thing we ever do, Jameson and the insect are gonna pay.
เอ้ย นี่ไงอีกตัวหนึ่งฮะที่คล้ายวินนอมแต่เป็นตัวสีแดงรู้สึกว่าจะเป็น
Phase one complete. Let us begin phase two.
ตัวลูกมั้งมันจะตัวชั่วร้ายมากร้ายกว่าเวนนอมอีก โอ้ด็อกเตอร์โตพุททำอะไรเนี่ย my god เปิดอะไรเนี่ย เปิดท่อไอเสีย โอ้โหเปิดแก๊สพิษ หัวเราะกันใหญ่เลย <laughs> เกิดเรื่องแล้ว Spider-Man อ้าว แบงค์ธนาคารโดนปล้น Spider-Man ก็ต้องไปช่วย
Welcome, true believers and newcomers alike.
เฮ้ย นี่มันตึก Fantastic Four นี่นะ
Spider-Man co-creator Stan Lee here. Once again, we find our hero Peter Parker, better known around
โอเคผมจะกดข้ามไปหน่อยแล้วกันนี่ครับตัวของเราฟู ว้าว
Hey, Spider!
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
Hey, Black Cat, what's going on?
ใช่คนที่อยู่ใน Fantastic Four วะ
I know there's been some trouble, but the bank's being robbed,
ไม่น่าใช่นะ ไม่ใช่หรอก
and they've got...
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ งั้นกดข้ามไปเลยแล้วกันปรับมุมกล้องก็ไม่ได้ โอเค ไหนกดอะไร
Hey, Spider-Man!
ว่าไง <laughs> กดข้ามกด R2 โอเคฟิว เมฟ
What's up, Cat?
Spidey! That's a web cartridge. You can carry up to 10 of them.
เรื่องคุยกันอย่างงี้ผมกดข้ามไปเลยแล้วกันนะ วู้
Spider sense tingling.
เฮ้ย Spider-Sense ทำงานแล้ว
Something's going on here.
Hold it, Spider!
อะไร
He doesn't look friendly. You can kick, punch, or use your web attacks to get past this guy.
กดสี่เหลี่ยมต่อยโอเตะสามเหลี่ยมพ่นไวพ่นใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ แล้วมันก็จะสู้เราไม่ได้แล้วล้มแล้ว ดื้อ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  อื้อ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 
Sorry about that.
ขอโทษด้วยนะ
I'm already at full health.
ฮุช มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้อ่ะอ๋อนี่ไงหวัดดีพวกล่วงไปซะ โอ้ โห ดึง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  อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง อ๋ออยู่นั่นนี่นี่นี่
Another one taken down by your friendly neighborhood Spider-Man.
โอ้ อะไรเนี่ยอ่อนแอ ต้อง strong เข้าไว้ดิ strong โอ้ย strong เกือบล่วง
Whoa, police choppers.
โอ้ ล่วงไป
I'm already at full health.
อุช วิว
Eagle 1 to tower, 1033 in progress. En route to bank.
Roger, Eagle One. Keep your eye out for Spider-Man.
ยูฮู Spider-Man มาถึงแล้วกำลังปีน
If Halloween Boy shows up, he's one dead bug.
เอ๊ะ อ๋อตึกเนี้ยเหรอ แล้วมันฮออะไรนั่นน่ะฮอหางอย่างกับแมงป่องเนี่ย และแน่นอนตามสูตรยิงใส่ไอ้พวกนี้ก็โง่นะ <laughs> ล่วงเลย <laughs> ล่วงซะแล้ว
These guys are serious.
กูปีนต่อไปอ่ะ
I can't believe they shot down those police choppers.
Yeah, just my luck. I'll probably get blamed for that too. Is that the bank ahead?
เอาละ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปที่แบงค์นั่นเองวู้ ขนาดโหนยังใช้ไอ้ใยเลยนะเนี่ย
When I'm hurt, these will help restore my health.
ฟิว
I bet I can get into the bank through the top of this building.
จึ๊บจึ๊บไตผมว่าเกมเนี้ย
Cat was right.
ยังหนุก กว่า Spider-Man ยุคใหม่ๆบางภาคอีกนะคือผมบอกว่าบางภาคนะไม่ใช่ทุกภาคนะคือ
It's the Jade Syndicate.
มันจะมีอยู่อีกภาคหนึ่งที่เกมสมัยยุค PS3 มั้งเป็นภาคที่ผมก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันคือเป็นภาคที่แบบ มันเอา Spider-Man ยุค Amazing Spider-Man
I'm already at full health.
Spider-Man ปีอะไรนะ2199 Spider-Man Noir แล้วก็ Spider-Man อีกตัวหนึ่งจะเป็นUltimate Spider-Man นะครับผมมาให้เราเล่น4ตัวเลย อีกตัวนึงมันอยู่ไหนวะฮัลโหล
Wouldn't want to be ya. That's the last one. Hope these hostages are still all right.
โอเค สไปดี้เข้าไปแล้วจ้า ยังไม่ save แล้วกัน ไปตุยดุยดุยดุยชึบมา แล้ว
Well, I hope they don't mind if I make a quick deposit.
นี่ผมจำได้ว่าต้องกด R1 มันจะขึ้นไปบนกำแพงอีกทีหนึ่ง
Oh boy.
โอ้โบย หวัดดีพวกฉันแค่ผ่านทางมา ตึงดื้อดื้อดื้อสไปเดอร์เซนบอกว่ามีภัยอันตรายไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ไง
I'm sorry about that.
ไป แล้ว ดื้อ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  เกาะ
They do have hostages.
ไหน
I have to make sure they don't get hurt.
อ๋อนี่ ไง
Got a breath mint?
อยู่ตรง นี้เอง
No, man.
หวัดดีพวก อุ้ย โอ้ จะไปเดี๋ยวมันเผยยิงตัวประกันเราต้องจัดการมันก่อน
Holding down the L.
เดี๋ยวนะไม่น่ามีแล้วมั้งแต่ขึ้นไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยอ่ะใหญ่
Looks like that room there controls the security doors.
หาทางเข้า ห้องนั้นนะครับโอ เค
The door is locked from the inside.
มันให้เราหาทางเข้าห้องนั้น
There's got to be another way in. I can zip straight to the ceiling by pressing R1.
ฟึบ
Looks like these switches can open the security doors.
มีปุ่มออฟฟิศอยู่3อัน พร้อมกับไอ้โง่
I'm already at full health.
ตัวหนึ่ง หวัดดีพว กนี่
Yeah, that's right.
เอาละเราจะกดตามลำดับ ดีกว่า
I'm already at full health.
1เอาละต่อไปอันที่2ตื้อตื้อดึง โอ้มากันแล้วอึสขึ้นก่อน นี่ไงมา หวัดดีพวก
Oh, yeah.
โอ้เย่ ตื้อดื้อดื้อดื้อ อุ้ยอุ้ยเพลงมันถึงมึงลีดแล้วกูตกใจเลย เอาแล้วนะ หาอะไร ตีดี
Oh, no, please, no.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเมื่อกี้มันจะยิงตัวกันแล้วดีนะเนี่ยพ่นใยออกไปก่อน พอไอ้นั่นมันเห็นเสียงไอ้นั่น ร้องไงฮะ
I'm already at full health.
ไหนไปทางไหนดี ไปทางไหนต่อ ไหนจิบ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  ฮึบ ปึ๊บนี่ โอเคไม่มี
Well, going down?
ยังนะฮะยังไม่จบนะฮะ ฮึบขึ้นก่อนเพื่อความปลอดภัย Spider Sense บอกเราอีกแล้ว ไหน ผ่านไปดิ ไม่ผ่านก็กูปล่อยยายก็ได้นี่เนี่ย ชืบ
Easy as pie.
ฮึบ ฮึบมาทำไม ตึง
Spider-Man, you have to save me!
เกือบ แล้วดีนะรีบมาช่วยทัน
That must have hurt.
Oh,
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
no, please, no.
ยั
I'm already at full health.
งไม่มีใครตายครับ มันเกือบจะฆ่าตัวประกันแล้วไง ตึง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  ฟึบ ฮึบ
Mind if I drop in?
อ้าวไม่เห็น หวัดดีพวก
Wouldn't wanna be ya.
หวัดดีพวกอุ้ยชึบขึ้น ก่อน
Out here.
อุ้ยมีคนมา หวัดดีพวก นี่เพื่อนบ้านที่ผู้แสนดี Spider-Man เอง ขอไปทางนั้นสิ โอเคไม่มีอะไร อู้
Uh-oh, more hostages and a bomb.
โอ้ย ตัวประกัน กับระเบิด
Have to be really careful here.
ต้องระวังให้มาก อย่าเดินผ่าน security เดี๋ยวมันดัง นี่ เปิดอันนี้ก่อนจำได้ เปิดเซฟก่อนเลย
Huh, big safe.
ฮึบ
They're messing with us. Start the timer on the bomb and take out all the hostages.
โอเค รู้สึกมันจะมีเวลา นี่ไง อื้ออื้ออื้อ อื้ออื้ออื้อโอ้ยอื้อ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 
The robbers have been taken care of, but what can I do about the bomb? Think, Spidey, think!
จะทำไงกับระเบิดนี่ดี คิดสิ ไม่ต้องคิดหรอกจำได้ โยนมันจะระไวกว่า อื้อ อือ อื้อเวลามันจะเดินไวจังเลย โอเคเข้าไปแล้ว ปิด เรียบร้อย ตู้ม
Not this time, guys.
ไม่ใช่เวลานี้พักพวก ไปแล้ว โอเคครับเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Spider-Man ภาคแรก part ที่ 1 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เอาไว้มีต่อใน part 2 เร็วๆนี้แล้วกัน ซึ่ง part 2 เนี่ย เดี๋ยว เอ้ย ไม่ใช่ part 2 ภาค 2 เนี่ย เดี๋ยวผมกล่าวว่าจะเล่นภาคแรกให้จบก่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่นะฮะ พอจบแล้วปุ๊บ อาจจะไม่เล่นต่อในทันที แต่อาจจะสักพักนึงไปเล่นเกมอื่น แล้วก็ค่อยกลับมาเล่นในส่วนของภาค 2 นะฮะ เพราะว่าภาค 2 อ่ะมันจะยากกว่าภาคแรกอีกนะครับผมนะ โอเคในส่วนนี้นะครับผมก็ขอจบ part แรกเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ยังไม่จบ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยกันนะครับผมยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะครับ เวลาผมพูดเร็วมากบางทีลิ้นมันจะพันกันก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะผมเป็นคนพูดเร็วอะไรอย่างเงี้ย ไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ